ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับกลุ่มจังหวัด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายเฉลิมชัย แสนมหาชัย ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ไปเป็นประธานในพิธีเปิดงาน การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับกลุ่มจังหวัดอุดรธานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายพงษ์สวัสดิ์ พิมพิสัย ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ว่า เพื่อคัดเลือกผลงานสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ของสถานศึกษาสังกัดอาชีวศึกษาในจังหวัดอุดรธานี ทั้งภาครัฐและเอกชน
เพื่อเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจะจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ มีสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษา นำผลงานสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่เข้าร่วมการแข่งขัน เจ็ด ประเภท รวมจำนวน เก้าสิบแปด ผลงาน บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความคึกคัก มีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สิ่งประดิษฐ์ การจัดแสดงนิทรรศการ นวัตกรรมอาชีวศึกษาของนักเรียนนักศึกษา อาทิ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีอาหาร สิ่งประดิษฐ์ประเภทกำหนดโจทย์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการออกแบบผลิตภัณฑ์แฟชั่นไทยเป็นต้น
นางสาวอรอนงค์ บัวผัน และนางสาวสลินทิพย์ ศรีดาห้าว นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี รายงาน